ครับผมสวัสดีครับใครมาร้องเพลงแต่เช้านะครับผม
เจ้าเอ๋ยสิปนมนอแม่นย่อวายบูชานอเจ้าองค์ปู่ปาริจิตนอแม่นซอยอยู่ ไทยบ้านนั่นละแม่นอยู่เย็นสู่คนละสู่คนเฮาเอ๋ยสู่คนคนเฮาเอ๋ยยวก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  เจ้าเอ๋ยผู้ที่มาน้อแม่นกราบกลุ่มขอพรน้อเจ้าองค์ปู่ขอสิ่งใดน้อยเพิ่นฮับหู สมดามนั่นละแม่นดังใจ สมพรละสมพรเฮาขอสมพรละสมพรเฮาเด้อ กราบไหว้องค์ปู่ปาริจิตให้บุญหนุนนำลูกหลานสายศีลสายธรรมขอให้ร่ำรวยดังใจประสงค์รวยศีลรวยธรรมรวยน้ำใจให้มีสุขล้นหมดยากทุกความกังวลขจัดปัดคนไร้โรคโรคา เจ้าเอ๋ยกกกอกเฮานอแม่นทินนี่กกตูมดงหลวงนันทานมุกดาหารนอแม่นเมืองนี้ มีแท้ตั้งแต่สิ่งดีเมืองไทยละเมืองไทยเฮาเอ๋ยเมืองไทยละเมืองไทยเฮาเอ๋ย เจ้าเอ๋ยรัตนา นอผู้ลำรองแต่งกลอนนอเจ้าไหวปูขอกุศลนอแม่นซอยอยู่ สู้ขึ้นนั่นละแม่นโด่งดังลำใสทำปูเอ๋ยหมอลำใสทำปูเอ๋ยปูเอ๋ยละปูเอ๋ยปูเอ๋ย เจ้าเอ๋ยออสิลำนอแม่นลงไหว สมใจเด้อเจ้าทุกทานมีความสุขโนละแม่นทุกทานเงินล้านนั่นละแม่นล้นติงรวยสินรวยทำนำเด้อรวยสินรวยทำนำเด้อนำเด้อละนำเด้อนำเด้อ
ครับผมก็เดี๋ยวมาดูกันนะครับว่าน้องต้นอ้อกับรัตนาดาเหลาจะร้องเก้าเพลงนะครับผมก็อาจจะไม่ได้ถ่ายให้ทุกเพลงนะครับผมเพราะว่าอาจจะยาวมากนะครับผมเนาะก็เดี๋ยวเราก็มาดูเรื่อยๆนะครับผม
โอ้ ยบุญเอ๋ยบุญคุณน้องนุชเคยสร้าง แล้วบุญเอ๋ยบุญพี่น้องนุชเคยสร้างกินท่านตะปางก่อน
อันนี้น่าจะเป็น เอฟ ซี นะครับ
จังมาพ่อน้อชาตินี้
คุณนงนุชนะครับผม
เราหาไว้ แม่นแต่ดอนคนงามงามเอ้ย เอ้ย ละนาม เอาละมามือนี้ลูกสิว่าสาธุสาธุเด้อแม่เด้อแล้วว่าสาธุเด้อพี่น้องนุชเด้อผู้เพิ่นทำทานให้ปัจจัยเป็นมูลค่ามีศรัทธา แก่กา ให้เจ้าแก่หนูขอให้พี่น้องนุชนั้นมีแต่ดอกความสุขทุกอย่ามีมาพาน มาพานหมู่มันอย่ามาไกลขอให้มีใช้แพ้อันตรายอย่าบังเบียดความเจ็บยาสู่ได้ความไข้ยาสู่มี ด้วยกุศลเธอนี้ไปถึงที่วิมานเมนไปถึงแดนสำราญอ่อนวิมานเมื่อฟ้า ให้ได้พากันสร้างทำบุญหนุนทรงให้ได้ตุ้มลูกเต้าเล่นลอนดอกต่อไป อย่ามีความทุกข์ให้หอนแหงประการใดเด้อพี่เด้อเด้อทานเด้อเป็นนางอวยพรชัยก้าวมาแต่ตอนต้นขอให้สมหานกาบารมีอยู่สองขอ ให้คุณพี่เจ้ามีล้นดอกสู่แนว เงินเจ้าทานไปแล้วบาทหนึ่งหรือสองขอให้เป็นบุญคุณต่อบุญเมื่อนาให้ได้มานำค มนำสนองนำจองให้ไปถึงแห่งห้องสวรรค์พุ่นบนกระเซ็นเต็มไปด้วยบริวารคันพันหมื่นขอเงินเงินบ่ชนะเราให้ให้ไหลขาวแม่นละใส่ถุงให้ไหลขาวแม่นละใส่ถุง ศรัทธาเด้อ โอ้ย ละนาม สาธุเด้อขอให้ครอบครัวคุณพี่นงนุชเย็นส่วงให้ประสบพบแต่ความสุขความเจริญสำหรับมื้อนี้ในการ ร้องเพลงกล่าวเพลงล่ำหนึ่งก่อนถวายให้องค์ปู่ปาริจิตขอให้คุณพี่มีแต่ความสุขความเจริญคิดเงินให้ไหลนองคิดทองให้ไหลมาเด้อให้ลำลำรวยๆให้องค์ปู่ปกปักรักษาเด้อจ้าบัดนี้
ครับผมก็เป็นการร้องเพลงถวายนะครับ แล้วก็ลำหนึ่งกรนะครับอวยพรให้ก็ คนที่แก้บนนะครับผมเนาะ ผม
ละขอส่งใจไปให้เจ้า ลืมความเหงาความมองมน ความสับสนความว่าบุญอย่ามองเศร้าว่าเขาสี เฮา เอฟ ซี อยู่มองนี้มาดีพีดก็คือกัน สู้ให้ถึงทางฝัน มาซอยกัน ประคองไว้
ครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้เพียงแค่นี้นะครับผมสวัสดีครับ อันนี้ก็กำลังเริ่มร้องเก้าเพลงนะครับผมเดี๋ยวเราค่อยมาดูกันนะครับผม ครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ